หรือต้องสัมพันธ์กันนะหยุดปุ๊บอันนี้ก็ต้องหยุดปุ๊บด้วยนะครับไอ้น้ำก็ต้องหยุดสัมพันธ์กันนะถ้าจะเป็นระดับเซียนนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านฝาของกล่องก็จะมีโลโก้ของ TimeMore ก็จะแสดงลักษณะของตาชั่งที่อยู่ในกล่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังหรือด้านฐานของกล่องตัวนี้นะครับก็จะมีคำว่า Make in China นะครับก็จะมีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ TimeMore Black Mirror Basic นะครับอันนี้เป็นสีดำครับมันมี2สีสีดำกับสีขาวก็เป็นเครื่องชั่งที่มีแผงควบคุม Panel ตัวนี้ก็แปลว่าแผงควบคุมส่วนด้านล่างของชื่อรุ่นนะครับก็จะมีชื่อสถานที่ของบริษัทที่ผลิต TimeMore นะครับก็เป็นบริษัทที่ผลิตจากประเทศจีนส่วนด้านล่างมุมซ้ายสุดของกล่องก็จะบอกว่ามันสามารถชั่งได้ถึง2กิโลนะครับก็เริ่มตั้งแต่ 0.1 กรัมนะครับก็บอกขนาดบอกว่าแผ่นรองข้างบนสามารถป้องกันน้ำด้วยนะครับ ด้านนี้เป็นด้านที่เราจะเปิดฝากันนะครับไม่มีอะไรเดี๋ยวไปดูรอบๆด้านกันก่อนไปดูด้านอื่นบ้างนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับมันก็อยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะเขียนคำว่า Design for a cup of good coffee นะครับก็เหมาะสำหรับที่จะชงกาแฟแล้วก็เป็นชื่อรุ่น Basic Black Mirror นะครับเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้ก็เขียนคำว่า TimeMore เฉยๆนะครับก็มี Copyright อยู่ด้านบน นี้ ด้านสุดท้าย สำหรับด้านนี้ก็จะบอกชื่อรุ่นบอกว่ามี Panel ก็คือแผงควบคุมของเครื่องชั่งกันน้ำแล้วก็ให้ TimeMore เป็นตัวชงกาแฟที่ดีนะครับแล้วก็มาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดมาสิ่งแรกเราก็จะเจอคู่มือนะครับแล้วก็ แผ่นรองนะครับเดี๋ยวดูกันทีละอย่างกันนะครับ คู่มือนะครับมันจะมี2ภาษาคือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ในตัวคู่มือนะครับมันก็จะบอกว่า ไอตัว TimeMore ตัวนี้นะครับตัวตาชั่ง TimeMore เขาแถมอะไรมาให้ในกล่องนะครับก็คือ ตัว A ก็คือตัวตาชั่งนะครับแล้วก็แผ่นยางที่เป็นซิลิโคนแล้วก็สายชาร์จ USB Type C แล้วก็ช่องเสียบ ที่ชาร์จนะครับก็เสียบที่ด้านนี้ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวจริงกันเลยนะครับว่า มันใช้งานกันยังไงมีอะไรบ้างนะครับสำหรับแผ่นยางซิลิโคนก็ในถุงก็จะมีรูระบายอากาศนะครับเป็นสติกเกอร์ ลอกออกมาได้เลยนะครับ แผ่นรองก็ประมาณนี้ครับมีโลโก้ของ TimeMore อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ด้านหลังของแผ่นรอง อันนี้ก็เป็นที่เกาะกับตัวตาชั่งนะครับสองด้าน ก็ประมาณนี้นะครับ แผ่นรอง เวลาเรา drip นะครับ จะได้ความร้อนจะได้ไม่ลงไปถึงตัวตาชั่งพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ จะได้อยู่กับตาชั่งนานๆนะครับ อายุการใช้งานก็จะยืดขึ้น ถ้าเราใช้แผ่นรองนี้เวลาเรา drip กาแฟนะครับ สายชาร์จแบตเตอรี่จะถูกเก็บไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ตัวบุ๋มๆตรงนี้นะครับ เพื่อ ให้เราดึงออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ดึงออกมาให้ได้ง่ายขึ้น สายชาร์จก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นสายชาร์จ USB Type C นะครับ ตัวสายชาร์จตัวนี้นะครับ น่าจะทำโลโก้ TimeMore นะครับ ก็จะเป็นที่ระลึกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รักการชงกาแฟนะครับ เป็นแบบสายชาร์จ USB Type C ธรรมดา ถ้ามีตัวโลโก้ TimeMore ติดอยู่โอ้โหนะครับ น่ารักมากเลย สำหรับตัว ตาชั่งเองนะครับ จะถูกห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกขุ่นใสนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ เป็นถุงพลาสติกขุ่นใสนะครับ ด้านนี้ก็จะมีข้อควรที่ต้องระวังนะครับ 7 ข้อด้วยกันนะครับ ระวังหน่อยนะครับว่า ถุงนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับ ก็มีเขียนไว้ตรงนี้ด้วย โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาแกะถุงกันเลยนะครับ มันจะมีนี่นะครับ ที่ติดตรงนี้อยู่ แกะออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็จะดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ที่ด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นแผ่นเหมือนกับแผ่นฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นคู่มือ เป็นในตัวไปด้วยนะครับ ก็คือมีคู่มือตัวเล่มนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคู่มือเพิ่มเติมนะครับ ก็บ่งบอก สำหรับคนที่ไม่ชอบ อ่านตัวนี้เขาก็ทำมาดีนะ เพราะว่าบางคนไม่ชอบอ่านคู่มือครับ ก็จะดูที่ตัวสินค้าเลย แล้วก็ใช้มั่วๆกันไปนะครับ อันนี้ก็มีแบบนี้ก็เตือนเราไว้ก็ดีนะครับ ว่า อะไรอยู่ตรงไหนของแผงควบคุมหรือ panel ตรงนี้นะครับ ตัว panel มันอยู่ตรงนี้ แผงควบคุมเขาจะอยู่แค่นี้เอง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ที่จัดการกับการรับน้ำหนักนะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ มาดูด้านหลังของฐานตัวเครื่องชั่งตัวนี้นะครับ ก็จะมีพลาสติก4มุมตรงนี้ อย่าลืมนะครับให้ 4 จุดนี้มันสัมผัสกับพื้นผิวในขณะที่เราชั่งนะครับ ไม่งั้นมันจะเพี้ยนนะครับ ค่า ที่ได้มันจะเพี้ยน จุด 2 จุดนี้ในคู่มือไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับ พยายามหาดูอยู่ แล้วก็มีปุ่ม reset นะครับ จุด reset ของเครื่องชั่งอยู่ตรงนี้ เอาเข็มมาจิ้มได้เลย ตัวเลขตัวนี้น่าจะเป็น serial number นะครับ ของเครื่องนี้ เรามาดูข้างๆกันชัดๆกัน เห็นไหมครับ แผ่นรองรับของตัวเครื่องก็จะนูนขึ้นมานิดนึง นะครับ ด้านนี้ก็จะเขียนว่า TimeMore นะครับ โอเคด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว สำหรับชาร์จนะครับช่องเสียบชาร์จเขียนไว้อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ ส่วนต่างๆของ ตาชั่งยี่ห้อ TimeMore รุ่นนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆนิดนึง ก็ประมาณนี้ ไอ้แผ่นอันนี้ค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับแต่เป็นสัญลักษณ์ของ TimeMore อยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับ เป็นจางๆอยู่ แผ่นตัวนี้ แค่ถือเมื่อสักครู่นี้มันเลื่อนไปแล้วนะครับ แค่แผ่นรองบอกเราเฉยๆนะครับ ไม่ได้ fix แน่นอะไรมากผมถือหมุนไปอย่างเงี้ยมันหลุดออกเองของมัน นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่หมุนให้เราดูกัน ดึงออก ก็ประมาณนี้ มองไม่เห็นสัญลักษณ์ของ TimeMore เท่าไหร่นะมันจะจางๆนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเมื่อถือเข้ามาใกล้ๆให้มันสะท้อนกับไฟนะครับเราจะเห็นนะครับเป็น ตัวสัญลักษณ์ TimeMore อยู่ตรงนี้นะครับมีหัวน็อตนะครับสำหรับหัวแฉกด้วยนะครับ ที่อยู่ภายใต้แผ่นอันนี้นะครับแผ่นรองตรงนี้ ต้องดูผ่าน ไฟนะครับก็คือเอาไฟมาสะท้อนใกล้ๆนะครับถึงจะมองเห็นหัวน็อตสกรู2อันตรงนี้ นะครับอันนี้ถ้ามองเผินๆแทบจะไม่เห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของ TimeMore เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับถ้าเรามองเผินๆ มันพื้นผิวมันข้างในมันเรามองไม่เห็น อันนี้วางไกลๆหน่อยนะครับก็จะเห็นสัญลักษณ์ของ TimeMore ประมาณนี้นะครับเป็นจุดดำๆแทบจะไม่เห็นเป็นรูปร่างของสัญลักษณ์ TimeMore แค่เป็นจุดดำๆเฉยๆนะครับถ้ามองเผินๆลองเอาแผ่นซิลิโคนวางลงไปนะครับหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแผ่นซิลิโคนวางลงไปแล้วก็จะประมาณนี้ ไม่แน่นนะครับไม่แน่นแค่เอาไว้ลองเฉยๆนะครับ ลองดึงออกง่ายๆเอง นะลองกดปุ่ม power มันจะอยู่ตรงนี้นะครับลองกดดู ผมกดถูกฝั่งไหมเดี๋ยวดูแทนชาร์จก่อน พาเนลอยู่ฝั่งนี้ แสดงว่า ไปดูคลิปต่างๆเขากดตรงนี้ มันติดเลยนะครับแสดงว่า เขาน่าจะชาร์จมาก่อนหน้านี้แล้วเขาอาจจะดูมาก่อนแล้วนะครับ อันนี้ ผม ไม่ได้เปิดใช้งานมาก่อนนะครับกดปุ่มไหนมันก็ไม่ติดแสดงว่าผมต้องไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวชาร์จแบตเตอรี่เดี๋ยวจะมา ดูว่าไอ้ panel หรือ แผงควบคุมตัวนี้มันใช้งานกันยังไงเห็นกันยังไงบ้างแสดงว่าคลิปต่างๆเขาชาร์จมาก่อนแล้วนะครับ เราเพิ่งได้มา เราก็แกะกล่อง เห็นของฝรั่งครับ หรือว่าของคนไทยเองก็ตามนะครับ ก็จะแตะๆแถวเนี้ย มันก็จะขึ้นมาแล้วก็แสดงว่าเขาชาร์จไฟมาก่อนแล้ว ดังนั้นผมก็ต้องไป ชาร์จไฟ เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายชาร์จให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงบนแผง panel ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเสียบดูผมใช้ของยี่ห้ออื่นนะครับ ผมไม่อยากแกะเพราะว่าสายชาร์จเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวแกะมาก็เป็นที่รกของโต๊ะของผมนะครับ ลองเสียบตรงเสียบดูเดี๋ยวเสียบไม่ถนัด ลองเสียบดูแผง panel ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาแล้ว ก็ประมาณนี้ สถานะของการ ชาร์จก็เริ่มขึ้น ขณะที่เราชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ เราสามารถกดปุ่ม power ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ ที่อยู่จุดนี้มุมขวาล่างนะครับ แล้วก็กดค้าง 2 วินาทีที่เขาบอกไว้ในคู่มือนะครับ ไม่ต้องกดแน่นนะครับ แค่แตะ นะครับ ก็หายแล้วครับ แตะไม่ต้องกดนะครับ แตะเฉยๆก็ได้ ก็จะเห็นแค่สถานะการ ชาร์จของแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แค่แตะค่อยๆนะครับ มันก็จะ power on แล้วนะครับ ก็คือเปิดเครื่องขึ้นมา แตะ ค้างไว้ 2 วินาที นะครับ ก็จะเป็นการปิดเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ในขณะที่เรากำลังชาร์จแบตก็จะเห็นแค่สถานะของ แบตเตอรี่ที่กำลังถูกชาร์จอยู่ ตอนนี้นะครับสถานะของแบตเตอรี่เต็มมันจะโชว์อย่างนี้เนี่ยนะครับ ผมจะถอดสาย ชาร์จออก อันนี้ชาร์จจาก power bank นะครับ เนี่ยผมชาร์จจากสายของ Belkin ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยไอ้เจ้าสายชาร์จของ TimeMore มันน่าจะมียี่ห้อเหมือน Belkin เดี๋ยวเราลองถอดนี่ออกแล้วก็สังเกตที่ไฟแบตเตอรี่นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ถอด ปึ๊บ หายไปแล้ว สถานะหายไป เนี่ยความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ตัวชาร์จของ TimeMore นะครับ น่าจะมีสัญลักษณ์เหมือน Belkin อย่างเงี้ยที่ตัวชาร์จนะครับ ที่สายชาร์จของเขา เพราะว่าทุกอย่างเขาออกแบบมาน่ารักดี ไม่ว่าจะเป็นกล่องนะครับ สินค้าทุกอย่างกล่องเขาออกแบบมาดีมากเลยนะครับ สินค้าทุกตัวก็ออกแบบมาน่ารักดีนะครับ ผมข้อติผมมีอย่างเดียวคือสายชาร์จอันนี้นี่แหละ มันน่าจะมีคำว่า TimeMore หรือสัญลักษณ์ของตัว TimeMore นะครับ หลังจากที่เราชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะจำลองสถานการณ์นะครับ ของการใช้เจ้าตัวตาชั่ง TimeMore ตัวนี้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมีแผ่นซิลิโคน มีโถของ หรือเหยือกของทาง Hario ขนาด 300 มิล แล้วก็มีกาน้ำของทาง TimeMore ขนาด 300 มิลนะครับ ในการเปิดการใช้งานให้เราหมุนหานะครับว่าเจ้ารูชาร์จ USB Type C อยู่ตรงไหน แผงควบคุมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดใช้งานแค่แตะนะครับ เหมือนกับเราสัมผัสที่หน้าจอ ตัวโทรศัพท์เราธรรมดานะครับ แตะนะครับที่มุมตรงนี้นะครับ แตะเฉยๆก็เป็นการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องกดนะครับ เครื่องนี้ไม่ต้องกดเลย มีแต่ ทำการแตะอย่างเดียว ปุ่มทำงานก็จะมีด้วยกัน2ปุ่มก็คือปุ่มทางด้าน ขวาล่างนะครับของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับปุ่มเปิดปิด แล้วก็เป็นลักษณะของตัว T นะครับ ก็ T ก็คือแทนะครับ สัญลักษณ์ของการเปิดปิดเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ การปิดก็แตะ 2 วินาทีก็ปิดเครื่อง เปิดเครื่องก็แตะเฉยๆครับผม ลองค้นหาหน่อยเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยนะครับ จะมีตัว A ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไป ปุ่มตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็ควบคุมระบบเสียงนะครับ แค่แตะที่ตัวนาฬิกานะครับ ค้างไว้ประมาณสัก 5 วินาที ตัวลำโพงมันก็จะหายไปเห็นไหมครับ ระบบเสียง แตะอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสียงมันก็จะไม่เกิดขึ้น สำหรับมือใหม่นะผมคิดว่าน่าจะใช้เสียง มันจะคุ้นเคย เห็นไหมครับ มันไม่รู้ว่าเราจะเรียกเสียงอะไรมายังไงนะครับ ผมว่าควรจะมีเสียงสำหรับมือใหม่นะ คนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนผมเนี่ย ผมว่าเสียงมันสำคัญ ขออนุญาตใช้ระบบเสียงกันแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคย ใช้ตาชั่งแบบนี้มาก่อนนะครับคำว่าแทก็คือผมเอา ตัววัตถุเข้ามาชั่ง ที่ตัวตาชั่ง ผมอยากให้มันเป็นค่า0 0นะครับ ผมก็แตะที่ตัวคำว่าแทนะครับ1ครั้ง มันก็จะกลายเป็น0 0นี่คำว่าแทก็แค่นั้นเองนะครับ เอาออกค่ามันจะติดลบเห็นไหมครับ เอากลับคืนมาที่ตาชั่งมันจะเป็น0 0โอเค ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับคำว่าแทสำหรับมือใหม่ สำหรับด้านนี้ก็เป็นในเรื่องของนาฬิกาด้วยควบคุมระบบเสียงด้วยนะครับ ก็ แตะ1ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการจับเวลานะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ค่อยคุ้นชินไม่ได้ยินเสียงเห็นไหมผมแค่แตะ1ครั้งเวลามันไม่เดิน อันนี้เป็นติดลบ ต้องทำยังไงครับ แตะคำว่าแท เดี๋ยวเซตค่าเป็น0 0โอเคเนาะ ก็แตะ1ครั้ง ไม่คุ้นชินนะครับ เพราะติดกล้องด้วย ต้องแตะให้มีเสียงนาฬิกาก็จะเดิน แตะอีก1ครั้งเวลาก็จะหยุดก็คือการ pause นะครับ แตะอีก1ครั้ง เวลาก็จะเดินต่อ แตะอีก1ครั้งหยุด ถ้าอยากรีเซ็ตนะครับ ก็แตะค้างไว้นิดนึง เป็นศูนย์แล้วก็ปล่อยก็แค่นั้นนะครับ นี่ครับ เรื่องของเสียงจำเป็นสำหรับมือใหม่เหมือนผมนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ผมจะเป็นสถานการณ์จำลองนะครับ ผมก็จะทำการดริฟสมมตินะครับ ผมก็จะเอาแผ่นซิลิโคนมาวางไว้ นะครับ เอาตัวโถหรือเหยือกน้ำเนี่ยมาวางไว้นะครับ อันนี้เราไปประยุกต์ใช้เองนะครับ อันนี้เป็นจำลองสถานการณ์นะครับ กดแท เซตค่าให้เป็น00ถึงว่าจะเริ่มจับเวลาต้องใช้2มือนะผมอาจจะไม่ถนัดนะครับ มันอาจจะไม่เป๊ะนะครับเพราะว่าติดที่กล้องนะครับผมจะจับเวลาแล้วก็รินน้ำ หยุดนะครับหยุด หรือต้องสัมพันธ์กันนะหยุดปุ๊บอันนี้ก็ต้องหยุดปุ๊บด้วยนะครับไอ้น้ำก็ต้องหยุดสัมพันธ์กันนะถ้าจะเป็นระดับเซียนนะครับ สตาร์ทอีกหนึ่งครั้งเนี่ยไม่สัมพันธ์กันติดที่กล้องนะครับ ก็ต้องให้สัมพันธ์หยุด ต้องหยุดเหมือนกัน เริ่มก็ต้องเริ่มเหมือนกันนะครับหยุดเหมือนกัน เริ่มเหมือนกันหยุดเหมือนกันเริ่มเหมือนกันนะครับหยุดเหมือนกันเนี่ยต้องฝึกอย่างนี้นะครับเวลาเราจะฝึกดริปนะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสิร์ฟกาแฟเราได้เลยนะครับ ก็กลับมา reset อุปกรณ์ของเราง่ายๆก็คือกดอะไรครับ กด tare ลองดูซิ กด tare แล้วก็ reset ทำให้เป็น00ทำไงครับกดค้างไว้ใช่ไหมครับ โอเคก็ประมาณนี้ เราอาจจะต้องใช้เสียงนะครับถ้าใครไม่ชินเหมือนผมนะครับแต่ถ้าใครชินในการดริปมาก่อนแล้วไอ้เจ้าเสียงตัวนี้ก็ไม่จำเป็น